อ้าวใกล้จะจบละเหลืออีก สิบเอ็ดข้อ ตัทธิตมีความหมายว่าอย่างไร ข้อสองนะครับเอกสารช่วยบอกแล้วนะ ปัจจัยหมู่หนึ่งเป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่เนื้อความย่อ ข้อเก้าสิบข้อใดไม่ใช่ปัจจัยในโคตตตัทธิตถ้าจำไม่ได้ก็คือก็คือไม่ได้เลยในโคตตตัทธิตโคตโคตนะครับโคตตัวนี้เนี่ยถ้าจำแบบทะลึ่งหน่อยก็คือมันต้องมีนอนเนนถ้าไม่มีนอนเนนไม่ใช่ปัจจัยในโคตตตัทธิต ต้องมีนอนเนนครับ
สามครับ
ข้อสามนะครับข้อสาม เก้าสิบเอ็ดอาลุปัจจัย อาลุเป็นปัจจัยในตัทธิตไหนเดาครับเดาว่า เดาว่าอาลุอาลุ ตัวไหนที่มันมีสระอุเดาไว้ก่อนนะครับ ไหนครับ ข้อสองนะครับ
ขออภัยท่านอาจารย์ผู้สอนและนักเรียนทุกรูปนะครับ สำหรับคาบเรียนที่สามนะครับเหลือเวลา อีกประมาณ ยี่สิบนาทีนะครับ และ เวลาในการอบรม บีเน็ตนะครับก่อนสอบของทั้งม สามและม หกนะครับเหลือเวลาที่จะใช้ในการอบรมอีก ยี่สิบนาทีในภาคเช้านะครับและในภาคบ่ายม สาม ม หกก็จะสลับฐานนะครับจะสลับฐานกันเพราะฉะนั้นก็ขอแจ้งให้ท่านอาจารย์ผู้ให้
อ้าวนะครับเราเหลืออยู่แปดข้อ ข้อเก้าสิบสอง ปัจจัยในภาวะตัทธิต ภาวะตัทธิตเขาพยายามนะครับที่จะทำให้มันง่ายขึ้นโดยเอาศัพท์มาให้มันคล้ายๆกันคือข้อใดครับ อ่าข้อสองนะครับนี่เขาพยายามดูดูความพยายามของเขาวิภาคะอปัจจปรณะเนี่ยมาหลอกเราสระอาตัวเดียว โคตโมมาจากวิเคราะห์ใด
ไม่ใช่โคโตโมะ
อันไหนครับโคตโมโคตโม เดาครับเดาเดาเดา
ข้อสี่
อ่าข้อสี่ผิดครับ ข้อสาม ผิดครับ
สองข้อสอง
ข้อสอง ผิดครับ โอ้เดาจนถูกมันมีอยู่สี่ข้อ ข้อสี่ เก้าสิบสี่ความเป็นแห่งของเขียว นินแปลว่าอะไร
นินจา
นินเนี่ย นินเนี่ยนินเนี่ยแปลว่าอะไรครับ เออนินสีดำเหรอ นินที่ไหนสีนิน นินเขาสีดำใช่ไหม นินเขาสีเขียว นินน่ะสีเขียวเนี่ยครับ เขาพยายามที่หาศัพท์ให้ให้เราทำได้นะแต่ว่าเราก็นินสีดำครับมันก็เลยแปลไม่ออก สีเขียวครับเนี่ยนีละเนี่ย ความเป็นแห่งของเขียวคือคำแปลของข้อใดเขาพยายามแล้วแต่เรา <laughs> เราแปลไม่ออกเอง เอาข้อเก้าสิบห้า เก้าสิบห้าพลิกเอกสารแผ่นที่สองนะครับที่เราเลยมานะครับแผ่นที่สอง เอ่อแผ่นที่สามครับ ที่เราเลยมานะครับ เหลือห้าข้ออันนี้ คืออย่างที่บอกถึงข้อหกสิบแล้วก็เลยข้อหกสิบมาแล้วนี่ ต้องใช้หลักการเดาอย่างเดียว ในเอกสารของเรานะครับในเอกสารของเราชื่อว่าผังสนธิ มีบันทึกความเข้าใจอยู่ตรงนี้ซึ่งจะ เป็นส่วนที่เขาจะต้องถามเราเพราะว่าสนธิมันไม่มีอะไรสลับซับซ้อน เขาบอกว่า อะไรคือสระอะไรคือพยัญชนะอะไรคือนิหิตอะไรคือสระหน้าอะไรคือสระหลัง ในสนธินั้นคำว่าสนธิคือการต่ออักขระ ให้เนื่องด้วยอักขระ อักขระคือคำสองคำให้เนื่องด้วยอักขระโดยมีอุปกรณ์การต่อของเขามีอยู่แปดตัว คือการลบการแปลงทำให้ยาวทำให้สั้นลงตัวอักษรใหม่ทำให้คงเดิมซ้อนตัวอักษรเข้ามานี่คืออุปกรณ์ของเขาในการมาต่อศัพท์ แต่เราจะต้องต้องเข้าใจตรงนี้ว่าสระสระนะมันคืออะไรครับ สระคือ อะ อี อี อู อู เอ โอ ชื่อว่าสระพยัญชนะก็คือพยัญชนะสามสิบสามตัวกะขะคะคะงะจะฉะชะชะยะเป็นต้นไปจนถึง ตัวสุดท้ายยันรวสหละ นะครับส่วนอังเรียกว่านิค หิตนะครับตัวนี้สำคัญนะครับ ต่อไปสระหน้าคืออะไรสระหลังคืออะไรซึ่งผมจะได้พูดต่อไปอันนี้ผมบันทึกเอาไว้ สนธินั้นแบ่งเป็นสามคือสระสนธิต่อสระ พยัญชนะสนธิต่อพยัญชนะ นิกหิตสนธิต่อนิกหิต คำว่าสนธิแปลว่าการ การอะไรครับ สนธิแปลว่าการ เนี่ยดูในนี้มันมี การต่อ สนธิคือการต่อหรือแปลว่าการต่อมาดูคำถามครับ ข้อใดเป็นศัพท์สนธิ เดาอีกแล้วครับกโรติ
หนึ่งสองสามสี่
เป็นศัพท์ อาขยา มหาปุริโส เป็นศัพท์สมาสเหลืออยู่สองคำชุติมากับโนเหตัง
เอา
สนธิคือการต่อศัพท์สองศัพท์เป็นศัพท์เดียวกัน ชุติมา มีกี่ศัพท์ครับ
ชุติมา
มีความเป็นไปได้ไหมว่ามันจะเป็นสองศัพท์เป็นไปได้ไหมครับ
ไม่ได้
ไม่ได้เพราะฉะนั้นการต่อมันต้องต่อสองศัพท์กโรติมันก็ศัพท์เดียวมหาปุริโสสองศัพท์กับโนเหตังตัวเนี้ยสองตัวเนี้ยแต่มหาปุริโสมันเป็นสมาสโนเหตังเป็นศัพท์สนธิครับ อย่าลืมนะครับสนธิคือการต่อการต่อต้องใช้ศัพท์สองศัพท์มาต่อกัน ต่อไปคำว่าตัตตระบวกอะยังต่อเป็นตัตตะรายังเป็นสนธิประเภทใด วิธีการนะครับอย่างที่ผมบอกสระสนธิคือการต่ออะไรครับ สระ นิกหิตสนธิคือการต่อ นิกหิตพยัญชนะสนธิคือการต่อ พยัญชนะ สนธิกิริโยปกรณ์คืออุปกรณ์สำหรับทำสนธิมันอยู่ในสามตัวนี้แหละ การต่อสระ นะครับที่ที่ผมขึ้นเอาไว้ว่า ระหว่างคำสองคำนี้อะไรคือสระหน้าอะไรคือสระหลัง มันก็งงนะคือการต่อมันเป็นเรื่องของคำสองคำนี้ครับ ระกับอะนะครับมันเป็นเรื่องของคำสองคำนี้มันไม่เกี่ยวกับตัวอื่นเพราะฉะนั้นคำสองคำหน้าคำสองคำนี้ถามว่าตัวไหนคือสระหน้าตัวไหนคือสระหลังครับ ระเป็นสระหน้าอะเป็นสระหลังทุกคำของสนธิ ทำอย่างนี้นะครับสระหน้ากับสระหลังทีนี้พอมันเอามาต่อกันแล้วอะไรมันหายไปครับ อะไรหายไป อะครับมันหายไปพออะมันหายไปอย่างนี้เราสามารถตอบได้เลยว่าไอ้ตัวอะนั้นนะมันคือ มันคือ สระ ดังนั้นตรงนี้ตอบได้เลยว่ามันเป็นสระสนธิ ถ้านิกหิตมันต้องเป็นนิกหิตตัวใดตัวหนึ่ง ถ้าพยัญชนะมันก็คือรอเรือต้องหายไปหรือรอเรือเพิ่มเข้ามานะครับอันตอบว่าสระสนธิ เก้าสิบเจ็ดการทำศัพท์ให้ผิดจากคำเดิม ทำศัพท์ให้ผิดจากคำเดิมดูที่สนธิกิริยาอุปกรณ์ในเอกสารช่วย ว่า ตัวไหนครับ เอกสารช่วยนะครับเอกสารช่วยโลโป อาเทโสอาคะโมวิกาโรตัวไหนครับ โลโป คือมันก็ไม่ได้ผิดนะมันลบ อาคโมเพียงแค่ลงเสริมใหม่สัญโยโกซ้อนเข้ามาวิกาโรเขาบอกว่าทำให้ผิดไปจากของเดิม ผิดจากคำเดิม คือวิกาโรครับข้อสองหรือวิการนะครับ ข้อเก้าสิบแปดข้อใดกล่าวถึงสระทีฆะสระสนธิไม่ถูกต้องทีฆะคืออะไร ทีฆะคืออะไรครับ คือทำเสียงสั้นให้ยาวข้อไหนกล่าวไม่ถูกต้อง กล่าวไม่ถูกต้องนะครับอูเป็นอู อีเป็นอีอะเป็นอาเอเป็นโอโอ เอโอนะครับ ปุพผังอัสสาสนธิ ต่อกันอย่างไร จริงๆแล้วมันก็สนธิได้หลายแบบนะครับแต่ตัวนี้มันเป็นศัพท์ที่อยู่ในหนังสือคำตอบก็คือข้อหนึ่งครับ ผมไม่รู้จะอธิบายให้ท่านให้ท่านยังไงนะ มันเป็นปุผังสานะครับเป็นโลปะ สระสนธินะครับข้อสุดท้ายอวังสิโลอวังสิโรเป็นสนธิใดครับ โลปะมันต้องมีอะไรหายไปสักตัวหนึ่งตัวนี้สิ่งที่ยังอยู่คือ ระหว่างคำสองคำนี้เพียงแค่เอามาชิดกันเฉยๆเรียกว่า ไม่มีไม่มีโลโปลบไม่มีการลงอักษรใหม่ไม่มีการแปลงแต่มันเป็น ปกตินะครับเขาพยายามนะครับหาศัพท์ที่มัน มันมัน มันทำให้เรานึกออกได้แต่จนแล้วจนรอดเราก็นึกไม่ออก เพราะเราไม่ได้อ่านหนังสือมาแบบรอบด้านเพราะต้องมีวิชาอื่นๆที่เราจะต้องอ่านอยู่ก็เลย ถึงแม้ว่าจะเอาศัพท์ง่ายเท่าไหร่มาความเข้าใจของเราก็ยังคงคงที่นะครับเป็นปกติเป็นปกตินี่ก็เห็นสนธิ